เอาแล้วเชือกทำไมเป็นอย่างเนี้ย เอาโดนแล้ว หาย
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะนะทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามช่องคนบ้านนอกพาลุยครับผม
หายแล้ว
วันนี้อีกแล้วครับผมมาเฝ้าไอ้กายผุดอีกแล้วมาหมายเดิมครับผมมาซ้ำดูมาเฝ้าดูวันนี้ เหมือนเดิมครับผมยกยิงวันนี้ก็เอามา เดี๋ยวมาเฝ้าดูวันนี้ก็บรรยากาศมืดครับผมก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นให้หรือเปล่านะแดดไม่ออกครับผมก็กึ่งกึ่งกำกำ นะ อ่ะครับผมเดี๋ยวเรามาเฝ้าดูว่าจะมี ตัวหรือเปล่าจะมีผลงานให้นานาได้รับชมหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไปเลยครับไป เดี๋ยวเราเอาน้ำออกก่อนครับผมหนักนะครับ ก็เอาไปแค่นี้พอครับผมกระเป๋า ก็มาเฝ้าวันก่อนก็มาเฝ้าครับผมก็มาเฝ้าดูเหมือนกันขึ้นครับผมแต่มันขึ้นไวมาก ขึ้นแป๊บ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 เดี๋ยวมันก็ หาย มันขึ้นแบบไวอะ ไม่ทันแล้วครับผมฝีมือยังอ่อนอยู่ เมื่อกี้เห็นขึ้นตรงนี้ไม่รู้เป็นกายกายหรือเปล่าขึ้นน้ำมันบุ๊บตรงนี้ น้ำนิ่งดีครับวันนี้ไม่มีลมแต่ ก็ ต้องดูก่อนว่ามันยังยังไง นะจะได้ยิงหรือเปล่าวันนี้ ยางที่ผมใช้ตัวนี้ก็เป็นสิบสี่มิลครับผมนะสิบสี่มิลใส่ roller ลูกปืน ยกแขนสูงครับผมลูกปืนคู่ข้างล่างก็มีลูกปืนอีก อ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามเราลุ้นกันดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่า โอ้น้ำนิ่งดีวันนี้ น่าขึ้นครับผม ยางเก่าแล้วด้วยไม่ได้เปลี่ยนครับผมแต่ก็เอามา เผื่ออยู่ จุดนี้น้ำขึ้นเยอะครับผมเนื่องจากเมื่อวานก็ฝนตกต่อเนื่องเลยครับสองวันติด นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้ ตัวนี้ ติด หน้าเข้าเพราะว่ามันมันจะเป็นช่วงปากมันจะเป็นหนองตรงนู้นครับผมก็ข้ามไปไม่ได้ครับตรงนั้นยิงยากครับผมต้องมีเรือเข้าไปนะป่าไปดู ตรงป่าอยู่คาข้างในนู้น ก็ขึ้นดีครับผมตรงนั้นพวกไอ้กายก็ขึ้นดีพวกชะโดก็เยอะครับผมมันออกมาจากตรงนั้นอะเข้ามาคลองนี้ อ่ะมันก็จะมาตันอยู่ข้างหลังผมนี่ตรงนี้ให้ให้นั่นเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดิ อ่ะแดดออกพอดีครับผม โอ้ยไอ้ดูไอ้ดู ดูดูดู ไอ้ดู ไอ้ดูแล้วกินลูกปลา โอ้โหไม่โดนเว้ย โอ้เสียดายจัดไม่โดน น่าโดนอ่ะ เอาแล้วเชือกทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอาโดนแล้ว เวน น่าโดนแต่โดนจริงๆด้วยไอ้โด ไอ้โดไอ้โดไอ้โดอีกแล้วสายใหญ่เนี้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วลูกพี่ใจเย็น สายไหนเนี่ยไอ้ตรงเมื่อกี้เลยไอ้ที่ลูกปลาน่ะ โอ้โห หาย หายแวบ หายแวบ หมดปลอกแล้ว หมดปลอกแล้วลูกพี่ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปลูกไปลูก ปืนไม่ได้เอามาด้วย ไปไหนไปไหน โอ้โห ใจเย็นๆครับผม เอาอีกแล้วครับผมเล่นกับชโดอีกแล้ว จุดเดิมหมายเดิม เล่นกับไอ้โดคลองเถื่อน โอ้โหดูมันไป ไปแล้ว ใจเย็น โอ้โห หมดแน่เลยปืนอยู่นู่น ปืนอยู่นู่น นู่นนู่นนู่นฟองอยู่นู่น ครับผม เหนื่อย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  เหนื่อย คือไม่รู้ว่าโดนตรงไหนถ้าโดนหมิ่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยมันเชือกไป แล้วให้มันสลบดีกว่า โดนไหนไม่รู้ เอาอีกแล้วครับผมห้าสิบปอนด์นะ ดึงไอ้โดอีกแล้ว ห้าสิบปอนด์ดึงไอ้โดอีกแล้วอ่ะ ออกนะลูกพี่ เดี๋ยวสายผมจะไม่อยู่ ไปไหนไม่รู้ รู้แต่ว่าวิ่งอย่างกับจรวดเลย หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วครับ อยู่นู่นอยู่นู่น โอ้โห มามามา มา โดนไหนไม่รู้ โอ้โหหางเบลอเลย แล้วปืนซ้ำไม่มีเนี่ย นู่นวิ่งมาครึ่งกิโลแล้ว ตามแค่ดู รถถังใต้น้ำคลองลอกใหม่ ไหนดูดิ โดนไหน โอ้โห น่าจะหมดแรงแล้วแหละ ครับผม โอ้โห โดนไหนเนี่ย อุ้ยนิดเดียว นี่ เข้าไม่สุดเลย เดี๋ยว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  โอ้ยอีกแล้ว อีกแล้วเลยนะ อีกแล้วไอ้รถถัง โอ้โหเข้ากลางหลัง วิ่งมาเป็นกิโลเลยนู่นครับผมอยู่หัวโค้งตรงที่นั้นพอดี คือมายิงไอ้กายเนี่ยก็ตามไอ้กายมันผุดตรงนี้แล้วก็ไปผุดตรงนู้น ไปอยู่หัวมุมอีก ไอ้ตัวนี้มันไล่กินลูกปลาครับผม แล้วจังหวะ มันจะขึ้นมาจิบ พอดี เนี่ยเงี้ยงถอยแล้ว โอ้โหนี่ครับนะนะ ยักษ์ใหญ่อีกแล้วผมนี่ ดูครับผม เข้าหัวอีกแล้วครับ <laughs> น่าจะประมาณเท่าเท่าเดิมครับผมนะ โอ้โหนี่รถถังแห่งแม่น้ำคลองครับผม โอ้ไป โอ้โห ขึ้นตรงนี้เลย มานั่งพักร่มเมื่อกี้โอ้โห ไอ้โดแน่เลยเมื่อกี้อีอ่ะ นู่น ไอ้กาย ไปนู่นแล้ว นี่เมื่อกี้ขึ้นตรงนี้ อ่ะ ดักโดนไหมเนี่ยวันนี้ เที่ยงสี่สิบหกโอ้โห เที่ยงสี่สิบหก นู่น ขึ้นอยู่นู่น ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นครั้งหนึ่งก็ไม่เยอะมันน่าจะ เข้าไปข้างในแล้ววันนี้จะฝนด้วยแหละมันก็เลยไม่ขึ้นนะ ดูข้างบนหัวนี้ แดด ผสมมืดอบอ้าวเลยครับผมอยู่ไม่ได้ครับมัน หายใจไม่ออก มันร้อนจัดครับผมจะเป็นลมเอาเดี๋ยวเป็น heat stroke นะครับผม <laughs> อ่ะเออมี ผลงานอยู่ครับผมนะก็มีหนึ่งแต้มครับผมก็ยังดีครับผมที่มี แต้มให้ได้รับชมครับผมนะ เหมือนเดิมเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวชั่งให้ดูครับผมนะ เดี๋ยวดูว่าตัวนี้กี่กิโลครับผมนะ ใหญ่เอาเรื่องตัวนี้ก็ใกล้เคียงกับตัวก่อนครับผมไปกลับบ้านครับหมานอยู่เด้อวันนี้ ตัวเดียวพอครับผมคุ้มแล้วแค่นี้ เก็บอุปกรณ์ครับผม ชูวืบชูวืบ ถึงบ้านแล้ว ใหญ่บลึมครับผมเดี๋ยวก็เหมือนเดิมเดี๋ยวไปชาเดี๋ยวจะพาไปชั่งดูครับผมนะ ตัวนี้อยู่ที่ห้าโลหนึ่งขีดครับผม นะ นี่ ห้าโลหนึ่งขีดครับ อ่ะครับนะนะก็ไปชั่งดูเมื่อกี้นะครับผม ห้ากิโลหนึ่งขีดนะครับผมเล็กกว่าตัว ก่อนนั้น ห้าขีดนะครับผมนะ ใหญ่ๆครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม กดไลค์ กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องคนบ้านนอกพาลุยด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ